รวงข้าวตอนนี้กำลังออกรวงเลยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ลำต้นเนี่ยโอ้โหเขียวใบตั้งนะคะ เขียวใบตั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ย นะ มาดูรวงกันเลยนะคะ มาดูรวงกันใกล้ๆเลยนะคะ เขียวใบตั้งนะคะกข41นะคะ เนี่ย นะเดี๋ยวอีจะพาชมนะคะ เดี๋ยวอีจะพาชม เดี๋ยวเราฉีดกิ่งทองไป ดูรวงนะคะ พี่น้องดูรวงใกล้ๆเลยนะคะ สังเกตดูไหมคะ เขียวใบตั้ง ใบสะอาดมากอยากให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เขียวใบตั้งตัวนี้เนี่ยค่ะ เกาลีนเลยค่ะ เกาลีนมีส่วนให้ ดูแลเรื่อง มันเหมือนตัวเคลือบใบนะคะ เวลาแสงแดดแรงๆเนี่ย มันก็สังเคราะห์แสงปกติแล้วมันแรงมากมันก็เหมือนแก้วคุมใช่ไหมคะ มันก็สะท้อนกลับนะ มันก็ทำให้พืชเนี่ยไม่อ่อนแอไม่บอบช้ำ พี่น้องดูนะคะ เขียวใบตั้งลำต้นอวบๆเลยนะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยววันที่ข้าวเราเกี่ยวเนี่ย เราจะให้ทุกท่านดูนะคะ ทุกท่านลองดูนะคะ ดูที่รวงเลยนะคะ เราถ่ายไปที่รวงเลยนะคะ ถ่ายไปที่รวงเลยนะคะ ไป นะพี่น้องดูนะคะ เขียวนะคะ ใบตั้งรวงใหญ่ๆนะคะ อันนี้ พี่ชายทำนะคะ กับพี่สะใภ้ รอบที่3แล้วนะคะ รอบที่3แล้วนะ ของปีนี้เป็นรอบที่2นะคะ เนี่ยอาหารเสริมของเรานะคะ อาหารเสริมของเรานะ เดี๋ยวเราจะ มารู้จักอาหารเสริมนะคะ พี่น้องอาหารเสริมอันนี้ นี่นะคะ พี่น้องสังเกตเห็นไหมรวงใหญ่ๆนะคะ ดูรวงนะคะ ดูที่รวงนะคะ อาหารเสริมเนี่ย เดี๋ยวสลัดเกสรแล้วเราจะฉีด ตัวฮอร์โมนนาโนเอนไซม์สารไบโอพอลิเมอร์กิ่งทองนะคะ ตัวนี้ไม่มีเคมี ตัวนี้เป็นปุ๋ยทางดินนะคะ ไม่มีเคมีเช่นเดียวกันใบหยก นะ เป็นแร่ภูเขาไฟนะ พี่น้องไม่ต้องมาถามว่าสูตรอะไร เพราะว่า ไม่มีสูตรนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารเสริม แร่ฟอสเฟตเฟอร์ไรต์โดโลไมต์แคลเซียมคาร์บอเนตและเกาลีน แล้วก็ยังมีธาตุอาหารเสริมประเภท แมกนีเซียม โบรอน สังกะสีเหล็ก ทองแดง ก็อยู่ในนี้กำมะถันนะคะ อยู่ในนี้หมดเลยเป็นอาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี เดี๋ยวเรามาชมข้าวส่วนอันนี้ก็ ช่วยในเรื่องของเร่งดอกออกผลนะคะ ก็ดีหรือไม่ดีเราต้องลองทดลองใช้กันดูนะคะ พี่น้องซึ่งนาผืนนี้นะคะ ใช้กิ่งทองใบหยกมา3รุ่นแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนากันนะคะ ลองมาดูนะคะ พี่น้องร้อนนิดนึงนะคะ ขออนุญาตใส่หมวกนะ นี่พี่น้องมาดูตรงนี้นะคะ จะบอกว่าเราไม่มี